สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน เสาร์ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ หนึ่ง เรื่องการงานและการเงิน บอกเลยว่าเรื่องนี้จะดีมากๆครับปัญหาที่เคยติดขัดในการทำงานจะได้รับการแก้ไขและคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่ทำให้งานก้าวหน้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือมีผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ดีเข้ามาช่วยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องถ้าคุณกำลังวางแผนที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างไพ่ใบนี้บอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการลงมือทำครับ ในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้หมายถึงการเงินที่คล่องตัวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์อาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามาจากช่องทางใหม่ๆหรือได้รับการช่วยเหลือด้านการเงินจากผู้ใหญ่ที่เคารพนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังเตือนให้คุณใช้เงินอย่างชาญฉลาดและลงทุนในสิ่งที่มีประโยชน์ในระยะยาวครับ สอง เรื่องความรักสำหรับคนโสดไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะเจอคนที่มีปัญญาและสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามาจากความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้นจากการที่ทั้งคู่ช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันครับ สาม เรื่องสุขภาพสุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยหรือการได้รับคำแนะนำที่ดีในการดูแลสุขภาพแต่ก็ต้องระวังเรื่องความเครียดจากการใช้ความคิดมากเกินไปนะครับควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบลงบ้าง สี่ เรื่องทั่วไปและข้อควรระวังไพ่พระพิฆเนศเป็นไพ่แห่งปัญญาและความสำเร็จครับวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ไหวพริบและความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาและคุณจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังเตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องความหลงตัวเองหรือความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปจนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับการเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ววันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นวันที่คุณจะเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จขอให้คุณใช้ปัญญาที่คุณมีอย่างเต็มที่และมีความสุขกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร